เเปปนพรรรบบบุุุษขออองงงไทยยแต่าากมมืค้้สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานชาวไทยที่มีหัวใจรักชาติกันทุกคนลุงยมรองเสียเมืองขอขอบคุณและขอให้กำลังใจทุกคนที่ออกมาแสดงพลังรักชาติในวันนี้ลุงยมรองอายุ90ปีแล้ว ขอพูดผ่านคลิปวิดีโอแบบลงพูดกับหลานหรืออังเคิลพูดกับหลานหลานที่มีหัวใจรักชาติาศาสนาพระมหากษัตริย์แม้จะเหนื่อยแต่เพื่อชาติบ้านเมืองเราก็พร้อมที่จะมามาทำหน้าที่ใช้นี่แผ่นดินและมาทำบุญขอบคุณครับ เราต้องรักษาอย่าทำลายเชิญมาเราสู้เกียรติสัจของ